สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มี Honda PCX 160 ตัว ABS สีขาวนะเข้ามาใหม่ 1 คันนะครับ คันนี้ก็ถือว่าใหม่มากนะครับผมนะฮะนี่ฮะ คันนี้รถผลิตวันที่ 16 ตุลานะครับ 2567 นะครับ ส่วนวันนี้ก็วันที่ 19 ตุลานะฮะ2567 นะฮะก็ ผลิตได้ 3 วันนะครับ รถมาถึงร้านนะครับ แต่ว่าคันนี้ลูกค้าจองแล้วนะครับ แล้วก็ทำสัญญาผ่านแล้วนะครับ รอ ส่งมอบลูกค้านะครับ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคาให้นะฮะเพื่อ เป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะฮะที่กำลัง มองหารถใช้งานนะฮะหรือว่ากำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถใหม่สักคันนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับ วันนี้แนะนำก็จะเป็น Honda PCX 160 ตัว ABS สีขาวนะครับ ตัวนี้สีขาวใหม่นี่สวยนะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีขาวสีนี้สวยมากนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปเลยนะก็จะเป็นตัว ABS นะฮะก็จะเป็นดิสเบรกหน้าหลังนะฮะแต่ว่า ข้างหน้ามี ABS นะฮะส่วนข้างหลังก็จะเป็นดิสเบรกธรรมดานะครับ ระบบไฟทั้งคันนี้จะเป็น LED นะครับ ในส่วนของราคานะครับ ตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่ 101,900 บาทนะครับ อันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับสำหรับ Honda PCX 160 ตัว ABS นะครับ 101,900 บาทนะครับ ราคานี้พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ นี่ฮะตัวนี้โลโก้ก็จะเป็นสีทองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นดิสเบรกหลังนะฮะ ข้างหลังนี่จะเป็นดิสเบรกธรรมดานะครับ จะไม่มี ABS นะฮะนี่ฮะ ตัวนี้ก็ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับ หม้อน้ำก็อยู่ตรงนี้นะฮะน้ำยาหล่อเย็นนี่เปลี่ยนทุก 24,000 กิโลนะครับ ส่วนน้ำมันเครื่องนะฮะครั้งแรกก็ 1,000 กิโลนะครับพอต่อไปก็ 4,000 แล้วก็ทุกๆ 4,000 กิโลนะครับ นี่ฮะสวยมากนะครับ ตัวนี้ ระบบไมค์ก็เป็นแบบดิจิตอลนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นดิสนะฮะก็จะเป็นดิสหน้ามี ABS นะฮะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นดิสหลังนะครับ ถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะฮะถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้ 8.1 ลิตรนะฮะรองรับแก๊สโซฮอล์91 95 แล้วก็ E20 นะฮะตัวนี้ก็สตาร์ทด้วย smart key นะฮะหรือว่ารีโมทนะครับ กดรีโมทเปิดสวิตช์นะฮะกำเบรกกดสตาร์ทบิดคันเร่งไปได้เลยนะครับ U-box ก็ใหญ่นะฮะ U-box นี่ใหญ่มากนะฮะใส่ของได้เยอะ ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ 2 ใบนะฮะในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันนะครับ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันได้ถึง 52.6 กิโลต่อลิตรนะฮะ เติม 1.9 นี้สามารถขับได้ถึง 100 กิโลนะครับก็ถือว่าประหยัดมากนะฮะเป็น เครื่องยนต์หัวฉีดนะฮะ PGM-FI นะครับ เป็นเครื่องยนต์หัวฉีดนะฮะขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับนี่ฮะ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์แบบ ESP แบบสตาร์ทเงียบนะฮะตัวนี้ 1 ลูกสูบ 4 วาล์วนะฮะขนาดลูกสูบอยู่ที่ 60 มิลนะฮะช่วงชักนี่ 55.5 นะฮะตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้ 3 ปี 30,000 กิโลเมตรนะฮะส่วนระบบหัวฉีดรับประกันใน 5 ปี 50,000 กิโลเมตรนะครับส่วนราคาก็ 101,900 บาทนะครับ ราคานี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ 101,900 นะครับ ราคาเดือนตุลาคมนะครับสำหรับท่านใดสนใจโทรมาสอบถามได้นะครับที่ 0921577129 นะครับ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ